สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีกระบะปลูกมันนะคะ กระบะอเนกประสงค์นะคะ มารีวิวให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่สามสิบหก สี่สิบห้า ห้าสิบก็สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้ สภาพสวยนะคะ เป็นมือหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ หากสนใจสามารถติดต่อได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ กระบะตัวนี้สามารถเปิดข้างได้นะคะ ตัวนี้ เปิดข้างนั่งได้ สามสี่ คนเลยนะคะ ตัวนี้ เปิดข้างได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เวลาจะเก็บก็สามารถพับเก็บได้เลยนะคะ ตัวนี้หากท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ่ม หรือช่อง Facebook นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ